สวัสดีครับ ญาติธรรมทุกท่าน ผมครูน้อยสายบุญ ขออนุโมทนาบุญกับรายนามคณะศรัทธา ร่วมทำบุญ หรือเจ้าภาพจัดทำรูปพระพุทโธ อิติปิโส ภควา และปฏิทินเมือง พระพุทโธ ครูบาอินทร ถวายครูบาอินทรปัญญาวัฒโน เพื่อแจกญาติธรรม เนื่องในโอกาสวันเกิดครูบา สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ดังรายนามและยอดปัจจัยทำบุญดังนี้ หนึ่ง นายอิสระพงษ์เจริญวรายศ นางสาวกิ่งดาวทิติรุ่งเรือนกูล สองหมื่นหนึ่งพันสิบ บาท สอง อาจารย์ชัยเกียรติ เลียวหิรัน และครอบครัว หนึ่งพัน บาท สาม นายชาญ ตันตะปุตตะ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาท สี่ นายอนวัฒน์ พิบูลสวัสดิ์ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาท ห้า นายนราวุฒิ กรนราศักดิ์ เก้าสิบเก้า บาท หก นายพิสิทธิ์ ภูวิสธานากิจ เก้าสิบเก้า บาท เจ็ด นายชัยพฤษ อัครพิพัฒสกุล เก้าสิบเก้า บาท แปด คุณนวรัตน์ ผลสำริด หนึ่งร้อย บาท เก้า อาจารย์เฉลิมพล ดอนดี และครอบครัว เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สิบ พันตำรวจเอกดนุพันธ์ ขว้างชัย ห้าร้อย บาท สิบเอ็ด นายทวัฒน์ จันตะวงศ์ ห้าร้อย บาท สิบสอง คุณพิมชยา รุ่งขวัญสิริโรจน์และครอบครัว เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สิบสาม คุณสุภักวัน คุณประทุม สามร้อย บาท สิบสี่ นางสุรภา อินทยะ ห้าร้อย บาท สิบห้า นางสาวกัญชยา กำแพงทอง ห้าร้อย บาท
สวัสดีค่ะ ดิฉันน้องฟ้าใส ขออนุโมทนาบุญ รายนามคณะศรัทธาร่วมทำบุญ หรือเจ้าภาพจัดทำรูปพระพุทโธ อิติปิโสภควา และปฏิทินเมืองลำดับที่ สิบหก คุณจตุพล แมนเมธี หนึ่งร้อย บาท สิบเจ็ด คุณสุดาพร ไกรวาปี เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สิบแปด นายสิริชัย นางเบญจวรรณใจคำ พร้อมครอบครัว ห้าร้อย บาท สิบเก้า นายเจริญ พนมการ หนึ่งพัน บาท ยี่สิบ คุณบัณฑิตา อมรามร พร้อมครอบครัว หนึ่งพัน บาท ยี่สิบเอ็ด คุณวราพร นาคสมภพ สองพัน บาท ยี่สิบสอง นายดนัยวัฒน์ พรหมสวัสดิ์ โกเทน เกาะสมุย และครอบครัว เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ยี่สิบสาม คุณกุลประพัฒน์ ภูลสวัสดิ์ พี่ศรี เกาะสมุย และครอบครัว เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ยี่สิบสี่ คุณโกศินทร์ เขมภูสิทธิ์ เกาะสมุย และครอบครัว สี่ร้อยเก้าสิบห้า บาท ยี่สิบห้า นายนิติพัฒน์ นางธัญรัตน์ นันทนวัฒน์ และครอบครัว สามพัน บาท ยี่สิบหก คุณวนิดา พิชิตนิติกร คุณปุ้ม สามพัน บาท ยี่สิบเจ็ด คุณกาญจนา คฤหัสถ์ พร้อมครอบครัว หนึ่งร้อย บาท ยี่สิบแปด คุณอนุกูล สอนเอก ภักดีสอน วงหนองเตยและครอบครัว สามร้อย บาท ยี่สิบเก้า พันตำรวจเอกมนัสพันธ์ กิ่งนอก นครราชสีมา สามร้อย บาท นายบัณฑิต พงไพศิษฐ์ หนึ่งร้อย บาท
สวัสดีครับญาติธรรมทุกท่าน ผม โค้ชเอก ขออนุโมทนาบุญกับรายนามคณะศรัทธา ร่วมทำบุญ หรือเจ้าภาพจัดทำรูปพระพุทโธ อิติปิโสภควา และปฏิทินเมือง ลำดับที่ สามสิบเอ็ด คุณยุวบูรณ์ศักดิ์สม ห้าร้อย บาท สามสิบสอง คุณสุวิทย์ แก่นภักดี หนึ่งร้อยเก้า บาท สามสิบสาม นายศรีหราช สิริวรา เก้าสิบเก้า บาท สามสิบสี่ คุณปูนเชื้อเกต เก้าสิบเก้า บาท สามสิบห้า คุณกันธนา มหาวงศ์พร้อมครอบครัว หนึ่งร้อย บาท สามสิบหก ร้อยตำรวจเอกเสกสรร แสนมโน หนึ่งร้อย บาท สามสิบเจ็ด คุณปาริชาติ กรวยกิตตานนท์ สามร้อย บาท สามสิบแปด นางรัตนาเครือคล้าย และนางสาวอรัญญารัตน์เครือคล้าย สามร้อย บาท สามสิบเก้า นายบรรเจิด พงไพศิษฐ์ สามร้อย บาท สี่สิบ นายสิริพัฒน์ กาวิละ หนึ่งพัน บาท สี่สิบเอ็ด นายวินัยนางเรนู คามรักษ์ พร้อมครอบครัว ห้าร้อย บาท สี่สิบสอง นางนิรัชรา นามบำรุง หนึ่งร้อย บาท สี่สิบสาม นางจิราพร เอื้อวิทยากุล และครอบครัว สี่ร้อย บาท สี่สิบสี่ นายพันเทพ ศักดิ์จิระภาพงศ์และครอบครัว หนึ่งร้อย บาท สี่สิบห้า นายสมใจชื่นชู นางทองคำชื่นชู ห้าร้อย บาท
สวัสดีค่ะ ดิฉันน้องปุยฝ้าย ขออนุโมทนาบุญ รายนามคณะศรัทธา ร่วมทำบุญ หรือเจ้าภาพจัดทำรูปพระพุทโธ อิติปิโสภควา และปฏิทินเมือง ลำดับที่ สี่สิบหก นายประภาส โพธ เมธีพาติกุล และครอบครัวดอนเมือง สามร้อย บาท สี่สิบเจ็ด พันจ่าอากาศเอกสมเกียรติวัฒนะ สองร้อย บาท ห้าสิบ คุณสุขุม ยศบดี ทองเดชศรี สองพัน บาท ห้าสิบเก้า คุณกุลริสา เกตุนิพากุล สองร้อย บาท ห้าสิบ นายวัฒนัน ดุลยพฤกษ์ และบุตร และนางจิรวรรณ ดุลยพฤกษ์ สองร้อย บาท ห้าสิบเอ็ด นายประสงค์ แสนนันตะ และครอบครัว สองร้อย บาท ห้าสิบสอง คุณทองใบ แจ้งสว่าง ห้าร้อย บาท ยอดรวมทั้งสิ้น ห้าหมื่น บาท คณะผู้ดำเนินงานขออนุโมทนาบุญในครั้งนี้กับผู้ใจบุญ กัลยาณธรรม ญาติธรรมทุกคนทุกท่านทั่วประเทศนะคะ สาธุ สาธุ สาธุ